สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ KRU BOOM นะครับจะมาเฉลยข้อสอบจริงนะครับวิชาสามัญเคมีในปีที่ผ่านๆมานะครับสำหรับในแต่ละคลิปนะครับคุณครูจะทำการเฉลยเพียง 1 ข้อนะครับเพื่อให้เด็กๆนะครับได้ทบทวนแล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับการสอบจริงนะครับโดยเด็กๆนะครับสามารถทบทวนนะครับเกี่ยวกับข้อสอบจริงนะครับวิชาสามัญนะครับได้วันละ 1 ข้อโดยคุณครูจะทำประมาณ 365 คลิปนะครับดังนั้นเด็กๆจะใช้เวลา 365 วันในการพิชิตข้อสอบวิชาสามัญเคมี 365 ข้อครับถ้าเด็กๆทำได้ตามนี้นะครับเด็กๆก็จะสามารถมีความพร้อมนะครับในการทำข้อสอบในสนามจริงครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อที่1นะครับสำหรับ ข้อที่1นี้นะครับจะเป็นข้อสอบวิชาสามัญเคมีเป็นข้อสอบจริงๆเลยนะครับสำหรับปี 61 นะครับ สำหรับข้อที่1นี้นะครับเขาบอกว่าธาตุ G มีเลขอะตอมเท่ากับ 31 แล้วก็มีเลขมวลเท่ากับ 70 เขาบอกว่าธาตุนี้อยู่คาบใดคำถามที่1นะครับเขาบอกว่าธาตุนี้อยู่คาบใด แล้วก็เขาถามว่าธาตุ G นี้มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่าใด มี2คำถาม โอเคทีนี้การที่เราจะรู้ จำนวนคาบหรือจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนเนาะเด็กๆต้องทำการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานหลักเนาะทีนี้ข้อมูลที่เขาให้มาตรงนี้เนาะธาตุนี้เป็นธาตุสมมุติ G เป็นธาตุสมมุติ G นะ โดยเขาบอกว่ามันมีเลขอะตอม เท่ากับ31เนาะ ดังนั้นเลขอะตอมก็คือเลขที่ห้อยอยู่ด้านล่างตรงนี้ของสัญลักษณ์นิวเคลียร์ส่วน เลขมวลที่เท่ากับ70ก็คือเลขที่ห้อยอยู่ด้านบนของสัญลักษณ์นิวเคลียร์ทีนี้เลขอะตอมและเลขมวลแสดงถึงจำนวนอะไรบ้าง ทบทวนนิดนึงถ้าเป็นเลขอะตอมด้านล่างเนาะจะเป็นตัวเลขที่แสดงจำนวนโปรตอนของธาตุนั้นๆเนาะซึ่งในสภาวะที่อะตอมเป็นกลางทางไฟฟ้าจำนวนโปรตอนจะเท่ากับ อิเล็กตรอนถูกไหมลูก โอเคนะดังนั้นธาตุสมมุติ G นี้จะมีโปรตอนและอิเล็กตรอนเท่ากับ31ตัวลูก ส่วนเลขข้างบนที่เราเรียกว่าเลขมวลเลขมวลจะเป็นตัวเลขที่แสดงจำนวนโปรตอนและนิวตรอนเนาะทีนี้ในลักษณะของข้อที่1นี้นะเด็กๆต้องมีความสามารถในการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานหลัก โอเคนะ จัดเรียง อิเล็กตรอน ตาม ระดับพลังงานหลัก เด็กๆจำได้ไหมลูกอันนี้เป็นม.4 เนาะโดยการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานหลักเด็กๆต้องคุ้นตัวเลขชุดนี้เป็นอย่างดีแน่นอนก็คือ2 8 18 32จำแค่นี้เด็กๆก็สามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานหลักได้แล้วทีนี้ ไอ้ที่เราจะจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานหลักถูกไหมลูกเราก็ต้องเอาจำนวนอิเล็กตรอนมาทำการจัดเรียงอิเล็กตรอนดังนั้นจำนวนอิเล็กตรอนของ G ที่มีเลขอะตอมเท่ากับ31ก็คือมีอิเล็กตรอนกี่ตัวลูก อิเล็กตรอน31ตัว อิเล็กตรอน31ตัวเนาะทีนี้เด็กๆจัดเรียงเลยลูก จัดเรียงได้เป็น2 8 18ใส่32เกินไหมลูก เกิน31ไหมลูกเราต้องเอาตัวเลข31ตรงนี้ ถูกไหมลูก ไปจัดเรียงอิเล็กตรอนนะชั้นที่1บรรจุ2ตัวชั้นที่2บรรจุ8ตัวเป็น10แล้วถูกเนาะ2บวก8เป็น10ชั้นที่3บรรจุเต็มเลย10 8รวมกันเป็น28ถ้าชั้น4เด็กๆเติมไปอีก32เกินไหมลูกเกินถ้า32เกินลดลงมาลูกเหลือ18 18ก็ยังเกินถูกไหมลูก ดังนั้น ความจริงข้อนี้มันเหลือเศษอยู่นิดเดียวเนาะจะครบ31ก็คือตอนนี้มันได้28แล้วถูกไหมลูก3ชั้นเนี่ยรวมกันได้28ละ28 29 30 31ดังนั้นระดับชั้นพลังงานที่4เราจะบรรจุอิเล็กตรอนเพียง3ตัว แค่นี้พอลูก ดังนั้นพอจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานหลักได้อย่างถูกต้องแล้วทีนี้การแปลความหมาย แปลอย่างไรถ้าเป็นตัวเลขตัวสุดท้ายตรงนี้ เลข3ตรงนี้นะลูกเลข3จะเป็นตัวเลขที่แสดงจำนวน เวเลนซ์อิเล็กตรอน เวเลนซ์อิเล็กตรอนทีนี้เวเลนซ์อิเล็กตรอนคืออะไรเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็คืออิเล็กตรอนที่บรรจุอยู่ในระดับชั้นพลังงานนอกสุด โอเคนะระดับชั้นพลังงานนอกสุดที่ มีการบรรจุอิเล็กตรอนเราจะเรียกว่าชั้นเวเลนซ์ส่วนจำนวนอิเล็กตรอน ในชั้นเวเลนซ์เราเรียกว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนดังนั้นข้อนี้เราจะได้คำตอบอันที่1แล้วว่า จำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับกี่ตัวต้องเท่ากับ3ตัว ดังนั้นเราสามารถตัดช้อยได้2ช้อยเนาะคำตอบที่เป็นไปได้เหลือแค่2ข้อทีนี้มาวัดกันที่ คาบเนาะทีนี้คาบคืออะไร คาบก็คือระดับชั้นพลังงานทีนี้เราจะรู้ระดับชั้นพลังงานได้อย่างไรเนาะเมื่อกี้คุณครูเผลอพูดไปแล้วว่านี่คือระดับชั้นพลังงานที่1 2 3 4พูดง่ายก็คือให้เด็กๆดูว่าอิเล็กตรอนมันบรรจุ ได้ระดับชั้นพลังงานมากสุดกี่ตัวโดยดูตรงนี้คือระดับชั้นพลังงานที่1 2 3 4ดังนั้นเด็กๆจะตอบได้ว่า จำนวนช่องตรงนี้นะสามารถบ่งบอกระดับชั้นพลังงาน ระดับ พลังงานโอเคซึ่งคำว่าระดับชั้นพลังงานนะมันจะมีคำอีกหนึ่งคำก็คือคำว่าคาบเนาะดังนั้นอันนี้จะอยู่ในคาบที่เท่าไหร่ลูก3หรือ4ตอนนี้คำตอบที่เป็นไปได้คือ2ข้อนี้ถูกไหมลูก ต้องเป็น4ลูกต้องเป็น4ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ช้อยข้อที่4โอเคเด็กๆตอบข้อที่4จ้ะ